สวัสดีค่ะ ก็วันนี้โบซื้อของออนไลน์มาอีกแล้วนะคะ ก็ อันนี้โบสั่งของจากร้านนี้เป็นน่าจะครั้งที่สี่แล้วมั้ง ก็คือ เอ่อ ที่โบซื้อเนี่ยมันก็มี สินค้าหลากหลายนะคะ ก็ให้เลือกเอาแล้วกันว่า เออสินค้าไหนราคา เอ่อที่เราจะซื้อได้ก็ ร้านนี้ตกแต่งกล่องก็สวยนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีของแถมให้ทุกรอบเลย แล้วก็ค่าส่งเนี้ย แกก็ คิดแค่สามสิบบาทนะคะ ไม่ไม่ได้คิดเพิ่มเหมือนร้านอื่นๆ ก็คือราคาเดียว เออ ก็ โบแกะจากกล่องแล้วค่ะ แต่จริงๆเขาห่อพัสดุมาให้น่ารักมากเลย นี่ก็คือแกะแล้ว ก็ปั๊มตายางอะไรเงี้ยน่ารักดีหลายห่อมาให้สวยน่ารักมากเลย แต่ว่าโบแกะแล้ว ก็อันนี้โบซื้อเป็นสกอตเทปพลาสติกนะคะ ก็ ขายสามสิบบาท ก็โบก็เลยสั่งมา มาสี่อัน ก็ก็หนาอยู่นะ โบสั่งมาสี่ลายนะคะ ร้านนี้ขาย ขายอันละสามสิบบาท เนี่ยมีสี่ลาย ลายหมี แล้วก็ลายนี้ แล้วโบก็สั่งหมึกถั่วมา สองอัน โบมีหมึกถั่วจะครบแล้วล่ะ เหลืออยู่เซตเดียว ก็ทยอยซื้อค่ะ มันก็ใช้สะดวกดีนะคะ แบบ สำหรับตาประทับที่ขนาดเล็กนะ มันก็ มันก็ปั๊มได้แบบสะดวก เพราะว่ามันอันเล็ก แล้วมันก็ใส่นิ้วมือแล้วก็แปะแปะแปะปั๊ม ก็ที่แรก เอ่อ ถ้าชอบที่สุดคงเป็นเบอร์สี่ศูนย์สอง สีสวยเป็น สีชมพูอมแดงอ่ะ สวยอ่ะ แต่ว่าอีกสองอันนี้ก็คือเอามาลองใช้ ก็ มีห้าเซตจะครบแล้วค่ะ หมึกถั่วมีอยู่หกเซต อ่า แล้วก็อันนี้เป็นของแถม แถมให้ชิ้นหนึ่ง ก็น่ารักดีค่ะ ของแถม เออโบชอบนะร้านแบบ อืม จริงๆแต่ละร้านเขาก็ได้กำไรจากขายของให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าบางร้านนะขายแพงไม่มีอะไรแถมเลยนะ แต่บางร้านก็ค่าส่งถูกอย่างเงี้ย แต่นี้ทั้งค่าส่งก็ไม่แพงเขาก็คิดอยู่สามสิบบาท แล้วก็ไม่เพิ่มนะคะ แล้วก็มีของแถมให้ทุกรอบเลย แล้วก็ห่อสวยทุกรอบด้วย แล้วก็นี่เป็น ตาประทับจิวเวลรี่จริงๆโบว่าจะสั่งหลายอันอยู่นะ แต่ว่าของมันหมด เพราะว่าเขามีมานานแล้ว แต่ว่าโบ รอสั่ง ทีเดียวก็เลยเหลืออยู่อันเดียวก็เลยได้สั่งเซตเดียว ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากร้านนี้นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ